สรุปเหรียญรางวัลกีฬาโอลิมปิกเกม 2024 ที่ฝรั่งเศส อัปเดตล่าสุด เวลา 5:30 น.ของเสาร์วันที่ 29 กรกฎาคม 2567 อันดับที่ 1 ญี่ปุ่น มีทั้งหมด 4 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น 7 เหรียญ อันดับที่ 2 ออสเตรเลีย มี 4 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน รวมทั้งหมดเป็น 6 เหรียญ อันดับที่ 3 สหรัฐอเมริกา มี 3 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น 12 เหรียญ อันดับที่ 4 ฝรั่งเศส เจ้าภาพ ทำไปได้ทั้งหมดตอนนี้ 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น 8 เหรียญ อันดับที่ 5 เกาหลีใต้ มี 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น 6 เหรียญ อันดับที่ 6 จีน มี 3 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น 6 เหรียญ อันดับที่ 7 อิตาลี มี 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 8 คาซัคสถาน มี 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน อันดับที่ 9 เบลเยียม มี 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 10 มี 3 ชาติด้วยกันนะครับ เยอรมัน ฮ่องกง อุซเบกิสถาน ทำไปได้ชาติละ 1 เหรียญทอง อันดับที่ 13 เป็นสหราชอาณาจักร มี 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 14 บราซิล มี 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 15 แคนาดา มี 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 16 มีฟิจิ โคโซโว มองโกเลีย โปแลนด์ ตูนิเซีย ทำไปได้ชาติละ 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 21 สวีเดน มี 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 22 มีอียิปต์ สเปน ฮังการี อินเดีย มอลโดวา เม็กซิโก แอฟริกาใต้ ทำไปได้ชาติละ 1 เหรียญทองแดง ส่วนทัพนักกีฬาจากทีมชาติไทยนะครับ ยังบ่มีเหรียญรางวัล นี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับ สรุปเหรียญรางวัลกีฬาโอลิมปิกเกม 2024 ที่ฝรั่งเศส อัปเดตล่าสุด 5:30 น.ของวันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคม 2567 ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ